สวัสดีครับวันนี้ผมเนี่ย DarkHeart ก็โอเคนะนะวันนี้จะกลับมา cast เกมที่มีชื่อว่า Roblox ในซีรีส์ของ Blox Fruits Noob Pro นั่นเองนะครับผมนะนั่นแหละนะผมก็ไม่มีอะไรจะพูดนะนอกจากมาฟังมันต่อนะนะซึ่งแน่นอนนะผมชื่อคลิปมีแล้วนะผมนะถามว่าทำไมเนี่ยผมดูที่เวลสิครับ ใช่ครับ เราใกล้ที่จะรับ quest Franky ได้แล้วนะนะ แล้วรับ quest Franky ได้มันได้ชื่อคลิปยังไงน่ะเหรอ ใช่ครับ เวลาเราสู้กับบอสตัวไหนครั้งแรกนะครับผม เราจะเอาชื่อมันเนี่ยนะ มาตั้งนะครับผม <laughs> ก็น่ารู้กันอยู่แล้วเนาะมันจะออกมาเป็นประมาณไหนเนี่ยนะนั่นแหละนะครับผม <laughs> ก็นั่นแหละนะนะ โอเคนะผมมาแล้วฟาร์มเมื่อนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองสู้กับ Franky นะเมื่อกี้ผมก็ไปดูลาดเรามาแล้วมันเกิดด้วยนะผมนะซึ่งถือว่าดีมากเลยนะผมนะก็ขอขอบคุณ อี พี ก่อนนะที่มีคนมาช่วยผมฟาร์มนะผมนะไม่รู้เป็นพี่เป็นน้องนะผมนะแต่เราก็พูดสุภาพไว้ก่อนนะครับผมนะนั่นแหละนะครับผมโอเคนะนะ ขอบคุณจริงๆนะผมที่มาช่วยผมฟาร์มนะอืมนะครับผม แล้วก็อ่าผมอยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะนะคือ ไอ้นี่เนี่ยผมนะ จะบอกอะไรวะเออลืมไปละนะนะ <laughs> เออลืมไปละนะนะแต่ไม่เป็นไรกาวได้นะผมนะเพราะว่านี่คือ noob to pro นั่นเองนะผมนะไม่ได้พูดคำนี้มานานแล้วฮะเออนะผมนะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะผมนะขอบคุณจริงๆนะผมนะที่มาช่วยผมฟาร์มนะผมนะ ก็เลเวลเยอะขนาดนี้นะผมนะแล้วก็ได้คอนเทนต์เป็น Noob VS Franky อย่างรวดเร็วนะผมนะ <laughs> รอบนี้แปะไปด้วยนะนะเป็นบอสตัวสุดท้ายนะผมไม่ไม่ดูยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่หน่อยนะนะ อืมนะผมโอเค นะครับนะมา ใกล้จะได้ไปสู้กับ Franky แล้วนะครับผมนะคือจริง Franky มันเป็นตัวที่ ผมว่าเป็นหนึ่งในบอสที่เถื่อนนะ เออนะครับผมคือถ้าเกิดไม่นับอาคาอินุเนี่ยผมว่า Franky นี่มันโกงมากนะมันเก่งมากเลยนะผมนะในส่วนของ Franky นะผมเพราะว่า skill มันมีหลาย skill ใช่ไหมมีถึงสาม skill ทีเดียวนะครับผมนะซึ่งมันก็เป็นระยะไกลสองนะผมยิงสมมุติเข้าใกล้ปุ๊บมันก็มี skill ระยะใกล้อีกนะผมนะซึ่งอันตรายมากนะผมนะแต่ว่าทางเรานะผมนะก็มีผลพระนะผมนะแล้วก็ Dark Step ที่ ตีบวกมาใช้ได้นะผมนะซึ่งก็มาดูกันว่าใครจะชนะเนี่ยผมนะก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วนะผมนะแต่ก็อาจจะเกือบตายเนี่ยผม หรืออาจจะตายไปสักครั้งสองครั้งนะ <laughs> เออเนี่ยนะหวังว่าจะไม่ตายเนี่ยผมเออเนี่ยนะไป ได้เวลาสู้กับ Franky แล้วนะครับผมนะ โอเคนะผม มา ปึ๊บโอเคเริ่มตีเลยเนี่ยผมนะรีบตีเนี่ยผม ก็ผมว่าได้ว่ะ มันไม่สาด skill มาเลยนะโอ้นี่ไงสาด skill มาแล้วนะผมแต่ skill ตดของมันเนี่ยถ้ามีค่อนข้างเบานะผมนะเดี๋ยวอ่าเลือดเราก็คง regen ทันนะผมนะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็แค่ต่อยระยะใกล้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมนะอืมซึ่งก็ถือว่าเหมาะสำหรับผลพระเรามากนะผมนะเพราะว่าผลพระมันระยะใกล้ไงเออนะครับผมมา โอเคก็คงชนะได้ง่ายๆแล้วเนี่ยผมนะอืมแล้วก็แค่ต่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเออนะผมอุ้ยแต่อย่าให้โดนมัน อย่าโดนมันต่อยแบบระยะใกล้อะแบบต่อยนะครับผมนะที่ไม่ใช่ skill อะเชียวนะผมนะเพราะว่าอันนั้นนี่แรงนะผมเฮ้ยผมจะตายจริงนะเนี่ยทำไงดีวะ อ่าน่าจะได้แหละเออน่าได้แหละเนี่ยนะคาดว่านะผมนะแค่อย่าพลาดโดนมันต่อยก็เท่านั้นเองนะครับผมนะ ตึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าจะง่ายนะมาตอนแรกมันเปิดมาเอ้ยได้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 ใจเย็นใจเย็น เอาไงเดีย เอาผมไม่รู้ก็ต้องวัดไปอะนะครับผมนะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนี่ต้องถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยนะมาเรามาแวะรีเลือดแป๊บนึงนะผม ให้สังเกตจะช่วยอะไรเราได้ไหม อยากรู้นะผมคิดว่าไม่น่าได้ว่ะเออเนี่ยถ้ามันเจาะให้สังเกตได้ด้วยอ่ะ อ่า ไอ้ นี่เนี่ยผมนะ ถ้าเราออกห่างมันเนี่ยผมมันก็จะเป็นซะอย่างนี้นะนะเราก็ต้องรีบไปนะผมแป๊บนึงนะ รีบไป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 ทันไหมไม่รู้นะผมนะแต่รีบไปก่อนนะผมนะหวังว่าจะทันนะครับผมไปไปไปปึ๊บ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  ฟึบ ทันไหมทันไหมหนอ ไม่รู้เตะเตะไม่ทันนะครับผมนะ เออเศร้าเลยเนี่ยผมนะมาอีกรอบนึงนะผมมันจะตดเออนะนะถ้ามันอยู่นิ่งๆเพราะมันจะตดนะผมคือเมื่อกี้ที่เราแพ้ไปเนี่ยนะนะเพราะว่าผมไปโดนมันต่อยซะเยอะเลยตอนแรกนะนะอืมนะผมก็เลยแพ้ไปเนาะ ฉะนั้นเราต้องรีบ ฆ่ามันให้ได้ ไวที่สุดเนี่ยผมนะเนี่ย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 ไปโดนมันต่อยทำไมวะ รู้อะไรไหม เอองี้ดูง่ายขึ้นเยอะเลยมั้งเนี่ยผมนะเอ้ยไม่ว่ะไม่ว่ะไม่ว่ะไม่เลยไม่เลยเนี่ยผมนะ เฮ้ยจะฆ่าไงวะ โอ้ย ที่ผ่านแล้วไง เออหรือเราจะลองแปลงเอาร่างผลพระออกนะว้ายเอ้ยไปไหน โอ้ my god บินเนี่ยผมนะเมื่อกี้ โอเคเนี่ยผมนะเรื่องมันรีแล้วนะนะเดี๋ยวเรา reset เลยดีกว่านะผม อ่าเฮ้ยจะชนะยังไงอ่ะ ยากจริงเนี่ยผมนะเอ่อถ้างั้น คือผมอัพมาเป็นสายผลนะถ้าผลพระมันจะตีได้ damage ดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับนะ หรือมีอีกอีกวิธีหนึ่งนะครับผมนะ คืออะไรเนี่ยผมคือแบบนี้นะนะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู นะผม โอ้อ๋อมันอยู่หลังนั้นใช่ไหมจำได้นะครับนะก็คือเราต้องตีแบบนี้นะผมใช้แบบเป็น step แทนนะนะอย่าใช้ผลพระนะผม พอมันปล่อย skill มาแล้วก็ค่อยๆตอดไปอย่างนี้นะนะมันจะนานเนี่ยผมนานมากๆเลยแหละนะนะแต่ว่าก็ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะชนะมันยังไงอะนะ เอออย่าพึ่ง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 หลบกัน โอเค ปึ๊บ เนี่ยอุ้ยอย่างนี้นานมากอย่างกับ last boss fight ว่าแต่เฮล มันต้องทำให้ยากขนาดนี้เลยเหรอวะไกแค่สู้กับ Franky เนี่ยนะผม เอ่อ ปึ๊บหลบมาได้นั่นนะ โอ้ยทำไมมันต้องยุ่งยากขนาดนี้ด้วยโอเค ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมนะผมคิดว่าเราน่าเริ่มเตะได้เลยเนี่ยผม ไม่วะไม่รู้อะ เอ๊ะเอ๊ะ นี่ เอ๊ะเอ๊ะดูง่ายวะ ทำไมมันดูง่ายวะ อย่างนี้ก็จบแล้วเนี่ยผมนะโอเคมาเราชนะ Franky แล้วเนี่ยผมนะ แต่ใดที่เราไม่ล่วงลงไปเนี่ยผมนะแล้วเราค่อยๆตอบมาเรื่อยๆแบบนี้นะผมยังไงก็ชนะนะนะอืมนะผมเปิดให้สังเกตดูด้วยแล้วกันนะเราจะได้เห็นเลือดมันนะครับผม ถึงแม้ว่าจะโดนเจาะในพีตาก็ตามเนี่ยนะ <laughs> โอเคนะผมนะ อย่างนี้เราก็ได้เรื่อยๆเลยนะครับผมอืม เฮ้ยจะอะไรนักหนาว skill มันรีโคตรรัวด้วยนะไอ้ Franky เนี่ยนะครับผม ไม่ใช่ว่า skill มันรีจะเฮ้ย ไม่รู้ถ้าเกิดสถานการณ์แบบผมเลือดต่ำกว่าพันแล้ว Franky ยังเลือดไม่ส้มอย่างเงี้ยอาจจะต้อง อาจต้องเปลี่ยนแผนเนี่ยนะ ไม่ได้การแล้วผมว่าไม่ได้การละ ฟึบเราต้องทำแบบนี้แทนนะครับผมนะเราต้องใช้ผลพระบวก step นะครับผม หลบ Franky เป็นตัวที่มีอัตรา skill รัวมากนะนะ ซึ่งก็ทำให้มันยากขึ้นมากเช่นกันนะผมนะแต่กลับกันก็ท้าทายเนาะเออนะผม อุ้ย อ่าโอเคหนึ่ง ลบ ไม่ซัด skill วะ เออ นั่นนะ เรื่องมันรีค่อนข้างเร็วนะ คือบอลโลกสามยังรีไม่เร็วเท่านี้เลยเนี่ยผมนะแต่ว่าก็รีไม่เร็วเท่าอ่าอาคาอินุเนี่ยผมนะ อืมเนี่ยผม ซึ่งก็จะมีอีกชื่อหนึ่งนะนะก็คืออาคายุทธนั่นเองนะผม <laughs> มีคนบอกว่าพี่พูดพูดออกงี้ไม่เป็นไรเหรอพี่โดนตำรวจจับมันไม่จับหรอกครับเชื่อผมสิ เชื่อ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 ผมสิ นั่นนะ <laughs> เชื่อผมสิเออเนี่ยผม <laughs> ก็ตอนนี้เนี่ยผมนะผมคาดว่าเราจะพยายามเก็บ candy ไปซื้อ Elf Hat นะครับผมนะเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยยังไม่มี Elf Hat นะครับนะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บไปซื้อ Elf Hat นะครับผมนะส่วน ไอ ดี หลักเนี่ย ก็จะฟาร์มแบล เรือซานต้านะผมนะสเลเนี่ยผมเนาะอืม นะ เอ่อมีรีต่อละกันนะครับผมนะ Franky นี่ก็จะฆ่าตายได้นี่นานมากเลยนะแล้วคือฆ่าได้แม่ง อี เอ็กซ์ พี ก็ไม่ได้ให้แบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นซะด้วยนะผมนะ เออนะผมนะก็โอเคนะนะเราทำการ fast forward กันเลยละกันนะผมนี่อ่านมากี่นาทีแล้ววะ สิบนาทีแล้วแล้วผมนะเราจะ fast forward เลยดีไหมก็ ก็เดี๋ยว fast forward เลยละกันนะผมนะก็โอเคนะนะ fast forward กันเลย ก็โอเคนะมาตัดกันมากันแล้วนะครับผมนะ มานะผม ผมคิดว่านะผมนะถ้าทำดีๆเนี่ย เราน่าจะได้ไป New World กันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเนี่ยผมนะโอ้เลขโคตรสวยนะนะ <laughs> เออเนี่ยผมถ้าทำดีๆนี่เผลอๆได้ไปที่โอ้โห New World ตอนนี้หนึ่งร้อยนะโคตรดีเนี่ยผมนะ อืมนะครับผมประมาณนั้นนะนะ มานะครับผม เอ่อโอเคฟังกันต่อนะมันก็เอาจริงๆคือเมื่อกี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะพูดอะไรดีนะนะคิดไปคิดมาไม่มีอะไรพูดนะ <laughs> คิดไปคิดมาไม่มีอะไรพูดนะนะ <laughs> มันก็มีแค่ฟาร์มต่อไปนั่นแหละนะผมนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะผมนะที่ติดตามซีรีส์นี้มานะผมนะผมเชื่อว่า ไม่น่านะไม่น่ามีคนที่ ดูทุกคลิปของนูทูโปครบแบบ ทั้งหมดเกือบร้อย อี พี เนี่ยแบบดูทุกคลิปเลยจนจบทุกคลิปนะนะไม่รู้ว่าจะมีใครแบบตามอ่าตั้งแต่ตอนนู้นหรือเปล่าเนี่ยผมนะตอนนี้ผมยังพูดอ่าไม่ได้คล่องนะผมนะนั่นแหละนะผมคิดว่าไม่น่ามีใครตามตั้งแต่ตอนนั้นนะผมนะแต่ว่าถ้าเกิดมีก็ สุดยอดเลยเนี่ยผมนะคือที่แม้แต่พวกครูสตอรี่บอยเนี่ยผมก็ว่าน่าจะตามมันตามไม่หมดอยู่แล้วแหละนะผมนะมันต้องร้อย อี พี นี่เนาะคือถ้าเกิดมาดูช่องผมเนี่ยนะผมนะแล้วอ่าเพิ่งมาดูเนี่ยแล้วอยากจะตามซีรีส์นูโปเนี่ยบอกเลยว่ามันตาม น่าจะถ้าถ้าจะตามแบบดูทุกคลิปให้มันทันนี่น่าจะยากมากนะผมนะมันมีความมุมานะสูงมากนะผมนะเพราะว่าถ้าพูดรวมอ่าคร่าวๆคือมันน่าเบื่อนะผมนะแต่ว่าก็ยังมีคนดูขนาดนี้นะผมนะกลายเป็นซีรีส์หลักของช่องเราไปเฉยเลยเนี่ยผมนะก็โอเคนะผมนะตอนนี้ก็คงต้องขอตัวไปก่อนนั่นเองนะนะก็ขอกลับปิดคลิปตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะตอนนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนั่นเองนะนะใครชอบเก็บเนี่ยเนี่ยผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นั่นเองเนี่ยผมนะไม่เป็นไรเนาะเจอใหม่ใน part ภาคหน้าเนี่ยผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ